แต่ธุรกิจที่สร้างชื่อ สร้างเงิน สร้างฐานะให้ปากพนัง เป็นที่รู้จักระดับโลกมาเนิ่นนานหลายๆสิบปี นั่นก็คือธุรกิจคอนโดรังนก ที่เราจะมาเจาะลึกในวันนี้นั่นเองครับ
ชื่ออะไร
ได้ยินเสียงไหม เสียงนก
เออ
นี่ไงเรามาถึงคอนโดนกนางแอ่นแล้วค่ะ
โอ้นู่น
นี่ อยู่บนนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยใช่หมดเลย
ใช่ใช่ไหม
แต่ว่าเสียงที่เราได้ยินตอนนี้เนี่ย น่าจะเป็นเสียงที่เขาแบบเปิดแล้วเดี๋ยวให้เรียกนกตัวจริงอะกลับมาบ้าน
อ๋อเสียงปลอม
เสียงปลอม
ปลอมเสียง
หลอกนกให้มาอยู่ไง
นกร้อยเสียง
ใช่
ตอนนี้เราอยู่ที่สี่แยกที่เป็นใจกลางของทางอำเภอปากพนังนะฮะที่เป็นย่านรังนกคอนโดนก
ค่ะ ค่ะ ใช
และต่รงนี้ที่เรามาอยู่ตรงนี้เพราะว่านี่เป็นสี่แยกที่ได้เห็นคอนโดนก
เขาบอกว่าเป็นเป็นคอนโดอันแรกเป็นบ้านคน
ตอนนั้นเป็นบ้านนะนะ เออเป็นบ้านคนก่อน
ตอนหลังนกมายึด
เออ
เขาก็เลย เอ้า พออย่างนี้เก็บรังนกไปขายได้ เป็นธุรกิจรายได้ดีก็เลยยกบ้านให้นกไปเลย
เออคิดดูสิฮะ
เออ
นกมาแย่งที่อยู่ของคน
ค่ะ
คนต้องสละให้
ใช่
และนี่ก็เป็นแนวความคิดว่าคิดได้ว่าจากนี้ไปเราไปสร้างคอนโดนกขึ้นที่นี่และถ้าเกิดท่านมาที่นี่คุณก็จะเห็นคอนโดนกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะดูสิฮะ
ค่ะ ตึกเห็นทึบๆอย่างนั้นไม่ค่อยมีหน้าต่างใช่ไหมคะ เป็นบ้านนกนะ
คือใช่หมด
เขาจะต่อท่อมีช่องเล็กๆให้นกบินเข้าไปได้
ใช่ไหมฮะ เอ อนี่แหละฮะโอ้โห มีเหมือนกันหมดเลยนะฮะ
เออนี่ข้างล่างก็เป็นร้านขายของปกติข้างบนก็เป็นบ้านนก
คือคนก็อยู่ข้างล่างทำมาหากินไปนกก็อยู่ข้างบนสร้างรังไปนะฮะดูสิฮะคือคอนโดสูงสูงเป็นที่อยู่ของนกหมดเลย
ค่ะ ใช่
คนก็อยู่ประมาณ สองสาม ชั้นแค่นั้นเอง
ใช่
ดูสิฮะนี่นี่ก็เลยเป็นย่านไฮโซของนกนางแอ่น
ถูกต้องเพราะอยู่คอนโดหรู
ที่อยู่คอนโดหรู
<laughs>
นะไม่เหมือนกับไม่เหมือนกับเอ่อนกนางแอ่นที่แถวกระบี่แถวชุมพร
อันนั้นเขาอยู่แบบธรรมชาติ
อยู่กับธรรมชาติเกาะแก่งนะฮะ
ค่ะ
ที่นี่ขึ้นชื่อมากนะฮะและเดี๋ยวเราจะเราเดินไปจุดนั้นตรงนั้นหน่อยอันนั้นสูงมากนะฮะ
ใช่ใช่หลังนู้นใช่ไหมคะ
เออเดินออกมาจากตรงสี่แยกนี่หน่อยนะฮะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมตามมานะฮะ
โอ้โห ดูสิครับคุณผู้ชม ตึกสูงใหญ่มากมาย ดูเผินๆเหมือนคอนโด แต่เป็นรังนกทั้งนั้นเลย เราจะมาหาความจริงกับกูรูที่เรานัดเอาไว้ ก็คือประธานสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจรังนกประเทศไทย
แล้วก็นี่เราจะเจอกับเจ้าของสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับคุณกนกครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณกมลศักดิ์เลิศไพบูลย์นะ
ครับ
ค่ะ
ฮะ
ครับ
เจ้าของฝั่งนี้
ครับ
ค่ะ
ทั้งหมดเลย
ไม่ใช่ห้องห้องเดียว
ห้องเดียว
ห้องเดียวเหรอฮะ โอ
คือตึก
้
แต่ว่า
นี้จะมีหลายเจ้าของ
หลายเจ้าของ
หลายเจ้าของเขาทำรังนกด้วยกันหมดไหมคะ
เหมือนกันหมดครับ
อ๋อ
โอ้โห ที่นี่ทำกันหมดเลยนะฮะใช่ไหมฮะ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เพราะว่าเหมือนกับว่าผลพลอยได้ด้วย
เออ เออ
อยู่กับเขาได้ด้วย
อยู่กับเขาได้ด้วย
ครับ
ครับ
แล้วคนก็อยู่อาศัยกันปกติเหรอคะ
ปกติครับ
อยู่ชั้นไหนกัน
อ่านั่นเห็นแล้วคนอยู่ปกติอัน
ชั้นหนึ่งชั้นสอง
ครับชั้นโน้นก็เหมือนกันเห็นไหมทุกทุกทุกหลังเนี่ยข้างล่างมีการค้าชั้นสองก็พักอาศัยได้ แล้วก็ชั้นสามก็ให้นกเช่า
อืม ให้นกเช่า
ให้นกเช่า
ไอ้นกเช่า
เออเก็บตังค์มันด้วยการเก็บรังมัน
อ่าเก็บรังครับให้นกเช่าไป
เออ
ถามคุณกมลศักดิ์หน่อยว่าที่มาที่ไปของการทำ คอนโดรังนกที่นี่เนี่ยมันเป็นยังไงฮะหรือว่าของเฮียเนี่ยมันเริ่มจากตรงไหน
จริงๆเดิมๆที่นี่เรามีชื่อเสียงมานานแล้วประมาณผมว่าแปดสิบปีได้แล้ว ที่ที่นกในธรรมชาติมาอยู่ในอาคารที่คนอาศัยอยู่
แปดสิบปี เออ
นะครับแล้วก็เขาก็เก็บอะไรเก็บผลผลิตเก็บรังนกขายตลอด
แปดสิบปีของที่นี่ก็เป็นบ้านเรือนธรรมดา
บ้านหลังนี้ใกล้เคียงที่ละที่ที่เดินผ่านมาเมื่อกี้นะครับ
ที่ฮะ อันนั้นค่อนข้างหรูเลยนะ
ครับ
แปดสิบปีที่แล้วนะสามชั้นใช่ไหม
นั่นเป็นตึกเป็นตึกโบราณทรงโปรตุเกสเลยนะ
โอ้
ค่ะ
ครับ
อันนั้นค่อนข้างจะแบบ
ครับ
ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่ครับ
ก็จะเป็นบ้านสองชั้น
ครับครับ
ใช่ไหมแปดสิบปีที่แล้วเนี่ยนกก็มาอยู่ตามธรรมชาติ
ครับ
แล้วยังไงฮะ
แล้วก็มาเพิ่งมาช่วงประมาณยี่สิบปีนี้แหละที่เรามีพยายามศึกษาเรื่องเรื่องรังนกเรื่องนกว่ามันอยู่ยังไงเป็นยังไงแล้วสามารถที่จะดึงให้มันมาอยู่กับเราได้ไหม
อืม
นะครับก็มีวิทยาการเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยการศึกษาชีววิทยานก
ค่ะ
แล้วก็เราก็สร้างบ้านขึ้นมาแล้วก็เอาเสียงธรรมชาติมาเรียกมันก็ปรับปรุงระบบภายในให้เหมือนถ้ำมันก็สามารถที่จะให้นกเข้ามาอยู่ได้
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งภายหลังจากที่ชาวบ้านได้วิเคราะห์และรู้ธรรมชาติของนกแล้ว คราวนี้ก็เลยสร้างคอนโดนกเลี้ยงกันแบบจริงจัง ขึ้นเป็นดอกเห็ด สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในสมาคมผู้ประกอบการรังนกนางแอ่นประเทศไทย เพื่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันดีกว่า
การสร้างบ้านรังนกจะต้องทำยังไงก็มีระบบออกมาวิทยาการเป็นยังไง
โอ้
สรุปก็คือต้องเลือกบ้านทำสร้างบ้านให้เหมือนถ้ำ
อ๋อ ให้เหมือนถ้ำ
เพราะว่าครับเพราะเรามีเรารู้ชีวะของนก
นี่
ครับ
อันนี้ตามธรรมชาติเป็นถ้ำเข้าไปเหมือนค้างคาวเลยเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่เพราะนกมันมันก็เหมือนกับค้างคาวแหละเพียงแต่ว่าค้างคาวเอาหัวลงนกเอาหัวขึ้นเวลามันเกาะนอน
คือมัน แสดงว่ามันชอบมืดมืดชื้นชื้น
ใช่ต้องมืดต้องชื้นต้องเย็นต้องเงียบ
ค่ะ
มืดชื้นเย็นเงียบ
นะครับ ครับ
แล้วก็มาสร้างเป็นแบบนี้
ใช่ใช่
เออ
เพราะว่าข้างในเราใช้วิชาการทำได้วิทยาศาสตร์ทำได้เรามีเครื่องทำความชื้นเรามีเสียงเรียกเรามีอะไรสารพัด
ค่ะ
มีเครื่องทำความชื้นเหรอฮะ
ใช่
อ๋อในรังนกเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างในในในเอ่อคอนโดเนี่ย
ในบ้าน
จะเห็นว่าในบ้านรังนกเนี่ยในถ้ำรังนกเนี่ยหนึ่ง เข้าไปศึกษาเนี่ยความชื้นมันจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดทั้งปี เป็นความชื้นสัมผัส
อืมอืมไม่ว่าข้างนอกจะมีลมมีฝนมีอะไร
ใช่ แล้วก็มันจะมีอุณหภูมิ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตลอด
อ๋อเหรอ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ๋อ
แล้วที่ระดับพื้นมันจะมีลมไหลเรื่อยๆเงียบๆไปเรื่อยๆ
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำส่วนนี้ได้เนี่ย นกเข้าเข้าเข้ามาได้
แต่ไม่ต้องมีหน้าต่าง
ไม่ต้องมีหน้าต่าง
สว่างเกินไปมัน
ต้องให้มืดครับ
ไม่ไม่ชอบอีก
ครับ
เหมือนสว่างแล้วมันไม่มีอารมณ์
ครับอ๋อต้องอย่างนั้นอีก
ใช่ไหมพี่
เออ
ครับ
แล้วเวลาเขาเข้าเขาเข้าทางไหนคะ
เข้าทางช่องที่เราเปิดเลยครับ
ช่องใหญ่บนสุดนั้นใช่ไหมคะ
ครับอันนี้จะเป็นช่องระบายอากาศ
อ๋อ
ครับ
โอ้
พอเราพอเราได้ตึกเราต้องเรียนรู้ชีววิทยาของนก
แล้ว
ว่ามันกินอยู่ผสมพันธุ์ยังไงและเราควรจะเก็บรังเมื่อไหร่เพื่อจะอนุรักษ์มัน
เออรังนกมันมันมีที่มาที่ไปยังไงไอตัวรังนกมันคืออะไร
ตัวรังนกจริงๆแล้วเนี่ยนกเนี่ยรังนกไม่ใช่บ้านนกนะครับ
อืม
ทำให้ก่อนหนึ่งตอนนี้มีกระแสเรื่องนี้กันเยอะรังนกไม่ใช่บ้านนก
เหมือนกับไปทำลายบ้านมัน
ครับไม่ใช่ทำลายบ้าน
คนเนี่ยมันใจร้าย
ครับ
ไปทำลายที่อยู่เอาที่อยู่มันมากิน
นก นกมันมันมันแขวนตัวนอนเหมือนกับค้างคาวแต่หัวอยู่ข้างบน
เขาเกาะ
ขอบอยากเกาะอย่างนี้ครับใช้เล็บสามเล็บเกาะอย่างนี้ครับ
ข้างในบ้านเราก็มีที่ให้เขาเกาะเหรอคะ
ครับ คราวนี้เมื่อมันจะจะผสมพันธุ์มีลูกจะวางไข่มันถึงสร้างรัง
อืม
สร้างด้วยการ
ใช้น้ำใช้เขาเรียกอ่ามันจะมีต่อมน้ำลายอยู่เขาเรียกอ่าอ่าอ่า
อืม
salivary gland
ซาลิวาแกรน
แต่เราอยากไม่อยากจะใช้คำว่าน้ำลายนก
อืม
เดี๋ยวฝรั่งเขารังเกียจ
เออ
เราต้องใช้ว่าสารคัดหลั่ง
เออ อืม
ออกมาจากตัวผู้ตัวเมียฮะ
ทั้งสองตัวครับ
ทั้งสองตัวช่วยกัน
ช่วยกัน
ครับ
ช่วยกันแบบ
ครับปกติเนี่ยนกถ้าจะมันจะไม่ทำรังเนี่ยต่อมน้ำลายมันจะไม่บวม
ใช่ไหม อ่า
อ๋อก็จะผลิตไอสารนี้ออกมาไม่ได้
ครับเมื่อไหร่ที่มันจะจับคู่มันจะสร้างแรงต่อมน้ำลายเหมือนมันจะบวมขึ้นเหมือนกับเราเป็นหวัด
เมื่อไหร่ที่มันจะมีเพศสัมพันธ์
เออ
ใช่มันจะมีน้ำเมือกมากขึ้น
อ๋อ
เหมือนคนเป๊ะเลยอ่ะ
นะครับ ครับอ่ามันก็จะสร้างรังขึ้นขึ้นมาหนึ่งรังเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณสามสิบวันในการสร้าง
เหมือนคนเลยอ่ะ โอ้โหเหรอ
ครับ
โอ้
พอมันเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยพอสร้างเส้นรองรังเสร็จมันถึงจะผสมพันธุ์ จะเห็นว่าในรังนกหนึ่งรังจะมีไข่แค่สองใบเท่านั้น
เพราะว่า
อืม
ธรรมชาติของมันเลย
มันออกได้แค่สอง
ครับสองใบเท่านั้น
เอ
ครับแล้วก็จะเห็นว่ามีใบหนึ่งยาวใบหนึ่งสั้น
อ
ค่ะ
เสมอไป
เสมอไปตลอดอย่างนี้คือทุกรังจะต้องมีไข่ที่มีเพศเพศผู้และก็เพศเมีย
อ๋อเหรอ
ครับ
มีแบบ
โอ้นี่เพิ่งรู้เนี่ย
การเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมที่มันเปลี่ยนไปไหมคะอย่างออกมาฟองเดียวหรือสามหรือสี่หรือแฝดอะไรเงี้ย
ไม่มีครับ ไม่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 มีปรากฏแบบนั้น
เออ
แต่ถ้านกมันอยู่เป็นชุมชนอยู่กันเป็นกลุ่มใหญ่ๆรังหนึ่งถูกเก็บไปแล้วตัวหนึ่งมันผสมพันธุ์แล้วพร้อมที่จะวางไข่ถามว่ามันจะไข่ที่ไหน
รังเพื่อน
มันก็ต้องมาไข่รังเพื่อน
แล้วแล้วไข่จะอยู่ในรังเนี่ยนานแค่ไหนฮะ
วางไข่ มันจะฟักไข่ประมาณสามอาทิตย์
เป็นตัว
ครับฟักไข่ประมาณสามอาทิตย์
อ่า
พอสามอาทิตย์ปั๊บก็จะเห็นว่ามีลูกนกตัวแดงๆอยู่ในรังเลยจะมีสองตัวเท่านั้นแต่ถ้าไข่หลายใบก็มีหลายตัว
อืม
แต่เพาะแล้วก็พ่อแม่จะต้องมาป้อนอาหาร
ค่ะ
ตลอด
มาป้อนอาหาร
ครับวันหนึ่งก็สามสี่ครั้ง
จนกระทั่งมันโต
จนทั้งมันสามารถโตบินได้
แล้วคนเข้าไปเอารังมาตอนไหน
ก็หลังจากที่ลูกมันบินได้แล้ว
อ๋อ
เขาเดี๋ยวเขาวัฏจักรเขาจะเริ่มในการสร้างรังใหม่อีก
ใช่แล้วถ้าเราเก็บรังมันไปไปทำประโยชน์ซะนกมันก็จะสร้างรังมาอีกถ้ามันจะผสมพันธุ์ใหม่
แต่ถ้าเกิดเราไม่เก็บ รังนี้จะยังมีประโยชน์ต่อไปสำหรับนกไหมคะ
ถ้าเราไม่ไม่เก็บนกมันจะมาซ่อมแซมรัง อ่าเดี๋ยวผมอยากจะให้โชว์นิดหนึ่งนะครับ
นี่
อ่า
นี่คือรังนกเหรอคะ
นี่ นี่คือรังนก
รังมันจะอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับ
อืม
สมมติว่ามาถึงเวลาระยะเวลาด้วยความชื้นอะไรก็แล้วแต่สมมติว่ามันเผยอย่างนี้ขึ้นมามันมันจะหลุดละ
อ๋อติดอยู่นิด
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นโอกาสที่คือโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยรังเนี่ยถึงเราไม่เก็บมันก็หล่นลงมาเองหรือศัตรูมันมาทำลายมากินมาลงทรงแมลงสาบมากิน
เดียว
อ่
อืม
มันก็หล่นมันก็สร้างใหม่ได้แต่ถ้าเรารังนี้ยังอยู่แล้วมันทำท่าทำจะหลุดเนี่ยนกก็จะซ่อมแซมรัง
า
ให้มันแข็งแรงอีก
อืม
รังนกของมันมีหมดอายุ
ครับ
หรือว่ามีโอกาสถูกทำลายโดยธรรมชาติด้วย
ประมาณนั้นครับประมาณนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนรู้พฤติกรรมการสร้างรังอะไรทั้งหมดเนี่ยเราสามารถโดยเอารังนี้มาทำประโยชน์และก็ไม่เป็นการทำร้ายนก
อ่
อืม
ไม่เป็นการทารุณกรรมนก
า
อยากเห็นของจริงไหม
เออใช่
งั้นงั้น
ได้ดูเข้าไปดูได้ไหมคะ
ไปดูได้เลยครับ เดิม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 มันต้องดูอย่างนี้ก่อนนะครับ
ไหนฮะ
อันนี้คือเอามาแช่น้ำ
เห็นว่า
นี่นี่
รังนกเดิมๆเนี่ย เราต้องมาใช้น้ำเส้นมันพองก่อน
อืม
นะครับแล้วถึงจะเอาไปทำได้
โอ้นี่มันพองขึ้นเยอะเลยเนาะ
ก็เจ็ดถึงสิบเท่า
เออ
ครับ
อืม
พองพองจากที่เมื่อกี้คุณกมลศักดิ์
ครับ ครับ
ถือให้เราดูอ่ะ
ครับเนี่ยมันพองเจ็ดถึงสิบเท่าเห็นไหมเห็นไหมดำๆอย่างนี้เลยนะมีเปลือกไข่เห็นไหม
แล้วแล้วแช่ไว้นานแค่ไหนฮะ
อืม
ครับ
เออ
มีเปลือกไข่ติดติดอยู่ด้วย หลังจากพอเราแช่เสร็จเราต้องบีบให้เส้นมันแตกแล้วค่อยขึ้นจานลากมาทีละเส้นทีละเส้น
แช่อยู่นานแค่ไหนฮะ
ก็อย่างน้อยต้องมีสี่ชั่วโมง
อ๋อสี่ชั่วโมง
อย่างน้อย สามสี่ชั่วโมงถึงจะพอง
อืมแล้วก็ต้องไปตากไหมฮะ
ไม่ต้องครับหลังจากนั้นเราก็เอาเอาสิ่งสกปรกทิ้งให้มันลอยไปกับน้ำก่อน
อืม
นะครับอะไรที่ไปกับน้ำได้จะได้จะได้ทุ่นแรง
อ๋อ
นะครับทุ่นเวลา
เออเออ
หลังจากนั้นพอได้เป็นเส้นมาเราก็มาขึ้นจาน
แล้วก็เขี่ยทีละเส้นเส้นอย่างนี้เหรอคะ
ครับก็ลากมาเขี่ยมเรื่อยๆดูต้องดูทุกเส้นนะครับ คราวนี้บาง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 ครั้งบางคนสายตาไม่ค่อยดีหรือไม่ชัดก็อาจจะต้องใช้แว่นขยาย ขณะนี้เราใช้
อืม
อืม
แว่นขยายสามเท่า
อืมใช่ใหญ่มากอันนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
โอ้แต่ว่าแต่ว่าน้องๆเขาสายตาดีนะ
ครับ แล้วกว่ากว่าจะเสร็จนะครับพอหลังจากเราทำทำเนื้อสะอาดมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมี คิว ซี อีกรอบหนึ่ง
อืมอันนี้เอาอะไรออกพี่เขาเอาอะไรออก
ว่า ก็มันมีสกปรกขนสีอะไรสารพัดนะครับ
อ๋อเหรอ
มันยังติดอยู่ในอยู่ใน
โอ้โหต้องแยกขนนะฮะ
ครับ
ขนไม่เอาใช่ไหม
ครับอย่างเช่นดูดูชุดชุดนี้ เห็นไหมครับว่านี่
อันนี้อันนี้ถือว่าขนเยอะ
ใช่เห็นไหมนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม
อืม
ทั้งขนทั้งอะไรสารพัดเห็นไหม
อืม
นี่เห็นไหมขนยังเสียบอยู่เลยนี่เห็นไหม
อ๋อ
อืม
น่าเนี่ย
เออ
ก็ต้อง อันนี้แช่ สี่ชั่วโมงแล้วยุ่ยแล้ว
ใช่นี่ต้อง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 บี้ให้มันแตกก่อนให้หมดก่อนแล้วอะไรที่มันหลุดไปกับน้ำได้ก็ให้มันหลุดไป
ก็คือเทเหมือนกรองออกก่อนรอบหนึ่ง
ใช่ กรองต้องมีกรองครับต้องมีกรอง
อื
ครับ
ม
แล้วก็ค่อยไปเขี่ยออกโอ้โห
ครับ
นี่น่าเหรอทำไมรังนกถึงแพง
ใช่ละเอียดมากดูสิฮะนี่โหดูบรรดาเนี่ยน้องๆของคุณกมลศักดิ์นะฮะ
ค่ะ
เห็นว่าสิ่งสกปรกเห็นไหมที่เราออกมามันขนล้วน
โอ้ เออไม่น่าเวลาอยู่ในขวดถึงแบบใส
ๆครับ ครับ งั้นแล้วเราก็ไปดูที่มาของ
เออ อ่าก่อนจะมาเป็นตรงนี้
บอลอย่างนี้ครับครับดูข้างบนเลยครับ
เชิญเลยครับ
ซึ่งก่อนที่จะขึ้นไปดูรังนกก็ต้องมีการเตรียมตัวสักหน่อย เพราะข้างในค่อนข้างอับและมีกลิ่นฉุน แล้วเวลาที่รอคอยก็มาถึง เราจะได้เข้าไปดูรังนกกันสักที พร้อมหรือยังครับคุณผู้ชม ถ้างั้นก็ตามเข้ามาเลย
โอเค เชิญเลยครับ
อืม
โอ้
อันนี้คือเสียงที่ได้ยินนี่คือเสียงนก
เสียงลูกนกครับ
จริงๆเลยใช่ไหมคะ
ครับอ่า
เสียงเสียงลูกนก
ก็มันมีมันมีเสียงเสียงจากเทปด้วยเสียงจากลูกนกด้วยมาดูตัวนี้ลูกนกนี่กำลังแดงๆอยู่มาดูฝั่งนี้ครับ มาดูฝั่งนี้ครับ นั่นแหละนะ
อ๋ออุ้ย
โอ้ยตกกระเจียวทอง
เห็นไหมครับ
อุ้ย
ร้องใหญ่เลย
พอมันได้ยินเสียงปั๊บมันคิดว่าแม่พ่อแม่มันออกมาป้อนอาหาร
เออ
อ๋อก็รอกินเนาะ
อ่า ครับรอรอเลยนะครับ
อืมอ่ะงับหัวแล้วงับหัวกันเอง
นะครับอ่า
ถ้าอย่างนี้เขาออกมาจากไข่ได้สักกี่วันแล้วคะ
แดงๆอย่างนี้ผมว่าอย่างดีก็สามเพิ่งสี่ห้าวันนี้แหละ
อืม
ขนยังเพิ่งขึ้นเลย
อืม
โอ้โห
น่ะงับหัวกันเองแล้วคิดว่าอาหาร
สองสองตัวจริงๆด้วย
ครับครับ
อืม แล้วอย่างรังอื่นที่เรายังไม่เห็นอะไรนี่คือก็อยู่ระหว่างการสร้างรัง
อ่าจะเห็นว่ารังรังนี้กำลังกำลังระหว่างการสร้างรัง
กำลังสร้าง
อืม
รังนี้รอยที่เราเก็บไว้ยังไม่ยังไม่สร้างอันนี้เพิ่งตั้งรังรังรังใหม่
อืม
นะครับ
อันนี้อันนี้
อันนี้คือ
อันนี้คือพ่อแม่มันนะ
ที่เขา
อันนี้กำลังฟักไข่
อ๋อกำลังฟักไข่
อ๋อคะ
ครับ เห็นไหมชุดนี้เห็นไหมกำลังตั้งรังใหม่เห็นไหม
เออ
อ๋อเพิ่งเริ่ม
เราเรียกว่ามันทำขนมเบื้อง
อืม
พอทำขนมเบื้องเสร็จมันจะตั้งคิ้ว นะครับตั้งคิ้วนะขึ้นเป็นขอบแล้ว
ค่ะ
นี่นี่คือระบบที่เราเรา เราทำทำความชื้น ตอนนี้เครื่องมันตัดแล้วมั้ง
ค่ะ อืม
พ่นน้ำเหรอฮะ
ครับ
อ๋อ
พ่นน้ำครับ ตัวนี้ลูกผมว่าน่าจะเป็นลูกนกที่กำลังจะบินแล้ว
อ๋อ
ปีกมันเริ่มไขว้แล้ว
ตัวที่เกาะอยู่นี่เหรอคะ
ครับ
ขอเดี๋ยวขอที่ที่
ไอ้นั้นลูกนกที่ที่มัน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 โตเกินกว่าอยู่ในรังได้แล้ว
มันก็มาห้อยอย่างนี้
มันก็มาห้อยจนกระทั่งมันจะบินได้
มหัศจรรย์มากนะ
ใช่
เราก็ใช้พื้นที่เพียงแค่นี้เองเนาะ
ครับ
ที่เหลือก็เอาไว้เป็นแอเรียสำหรับอากาศของมัน
ครับครับ
นี่แหละครับ รังนกนางแอ่นแท้ๆที่เราพาเข้ามาชม จะว่าไปแล้วสร้างก็ไม่ยากไม่ง่าย แต่ต้องใช้ความเข้าใจจริงๆ เดี๋ยวลองไปคุยด้านล่างดีกว่า เพราะถ้าอยู่นานจะเป็นการไปรบกวนนกได้
เอาละฮะโอ้โห
ครับ ก็เราจบขบวนการแล้วก็มาคุยกันเรื่องรายละเอียดเรื่องธุรกิจ
ค่ะ
อ่าเรื่องธุรกิจโอ้โห
รังนกนิดนึง ครับ ในในฐานะที่เคยเป็นนายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจรังนกประเทศไทยเรายังมองว่าธุรกิจตัวนี้ยังไปได้อีกเยอะ
เออ
ค่ะ
นะครับเพราะวันนี้เราเราพบข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เราไม่ได้กินรังนกด้วยความเชื่อ
อืม
เรากินด้วยข้อมูลวิทยาศาสตร์
ค่ะผลผลเป็นยังไงคะ
รังรังนก รังนกก็คือเรากินสารหน้าเด็ก
สารหน้าเด็ก
สารหน้าเด็ก
เราพูดง่ายๆว่าเราใช้คำว่าสารหน้าเด็กในรังนกมีสารหน้าเด็ก
เออ
กินเข้าไปแล้วน่าจะเด็กเหรอคะ
ใช่ครับ
อย่างนั้นเลยเหรอฮะใจเย็นฮะใจเย็นครับฟังพี่เขาก่อน
<laughs> เดี๋ยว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 
โอ้ยไปหยิบมาเฮ้ยตอนนี้หมายหมายตาไว้
ใจร้อนมาก
อ่า
ตั้งแต่ต้น
เขาบอกว่าหน้าเด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คราวนี้ผมเองเนี่ยผมเองขนาดนี้หนึ่งพอเราค้นพบในหลายๆเรื่องเนี่ยวันนี้ ผมเองเนี่ยเราหาวิธีการสกัดสารหน้าเด็กออกมา
อ่า
อ๋อ
และวันนี้เราจดอนุสิทธิบัตรเรื่องสารหน้าเด็กด้วยเรื่องวิธีการสกัด
ออกมาจากไอ้นี่อีกทีหนึ่ง
ใช่นะครับ
มันมีชื่อศัพท์ของมันว่าอะไรฮะ
ชื่อวิทยาศาสตร์ว่า N-acetyl neuraminic acid
โอเคครับผม
ค่ะ
ครับ
ครับ
<laughs> มันมีผลอะไรพอสกัดออกมาแล้วผลมันคืออะไรคะ
อ่า ก็คือมันช่วยทำให้เซลล์เนี่ยเราตอนนี้ผมเลี้ยงเซลล์มนุษย์อยู่ที่คณะเภสัชมอ
เลี้ยงเซลล์มนุษย์
ค่ะ
ครับเขาเรียกเลี้ยงเซลล์ไฟโบรบลาสต์
ไอสารตัวนี้เหรอฮะ
ใช่เราไปเลี้ยงเซลล์เลยเราพบว่ามันสามารถขยายได้
อ๋อ
สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสามวัน นั่นหมายถึงว่าถ้าเราสามารถใส่ลงในผิวหนังเนี่ย
อืม
ค่ะ
มันตึงขึ้นเลยสามวัน
หน้าที่ว่าเหี่ยวเหี่ยวยับยับย่นย่นอย่างนี้ใช่ไหมคะมันก็จะ
ใช่ ใช่ ครับ
อืม
ตึงขึ้นมานะคะ
ใช่ครับ
นี่เป็นวิทยาศาสตร์เลยใช่ไหม
เป็นวิทยาศาสตร์ครับยืนยันได้ครับวันนี้ผลการเลี้ยงเซลล์มันออกมาแล้วครับ
เลยฮะ โอ้ช่วยช่วยมาใส่ตรงนี้วางคิ้วผมสักนิดหนึ่งให้มันตึง
ครับ แล้วแล้วเราก็ เอาไปทำเครื่องสำอาง วัน
อ๋อเหรอ
อ๋อ
นี้เรามีสบู่เรามีซีรั่มเรามี eye gel เรามีครีมครับ
นี่ใช่ไหมฮะ
อ๋อเป็นผลิตภัณฑ์เหล่านี้คือเพิ่มมูลค่าของรังนกที่ขายเป็น
ครับ ใช่ครับ
สบู่รังนก
ขวด
นอกจากที่เราจะกินแบบพร้อมดื่มแบบนี้ซึ่งเมื่อก่อนเรากินด้วยความเชื่อ วันนี้ด้วยเรากินด้วยความเป็นวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นธุรกิจนี้ผมเชื่อว่ายังไปได้อีกเยอะขวดนี้เราใส่
ค่ะ
หนึ่งจุดสี่ กรัมหรือ สองเปอร์เซ็นต์
โอ้เยอะนะ
ครับ
เยอะกว่าที่ที่เราเห็นนะ
อ่านั้นไม่ว่ากันนั้น
ยี่ห้อ
ยี่ห้อว่าว่ากัน
ไม่ว่ากันไม่ว่ากันลองดูไหมครับ
แสดงว่าเข้มข้น
ถ้ามันจะทำให้หนู
ลองดูสิ
อ่า
หน้าเด็กลง
ลองดูไหมครับ
ด้วยความยินดี
นี่เขารอท่าอยู่แล้ว
อ่า
อืม ไม่มีกลิ่นอะไรเนอะ
โอ้โห ยี่ห้อขวัญมุยเลยใช่ไหม
ครับ
หน้าเด็กยังอ่ะ
ไอ้ยา
เฮ้ย เฮ้ย
ครับลองดูครับ
อืมไม่มีกลิ่นอะไรจริง
ขวัญมุยเป็นชื่อภาษาจีน
แปลว่าอะไรฮะ
แปลว่าสวยเป็นที่หนึ่ง
อ๋อเหรอสวยเป็นที่หนึ่ง
ครับ สวยเป็นที่หนึ่งครับ
รู้สึกว่าไม่เหมือนกับที่เราเคยดื่ม
ค่ะ
นั่นจะมีส่วนเป็นน้ำเยอะ
ครับ
ค่ะ
นี่จะแน่นนะ
อันนี้เนื้อล้วนๆครับ
พูดบ้างสิพูดบ้างโอ้ตั้งหน้าตั้งตา
หน้ากำลังจะเด็ก
โอ้โห เออแล้วแล้ว ถ้าเห็นแล้วบางคนดูแล้วแบบอยากจะทำบ้างเนี่ยมันพอเป็นไปได้ไหมสมมติจะอยู่ที่อื่นที่จังหวัดอื่นจะมาทำเป็นคอนโดรังนกแบบเนี้ย
คือวันนี้เราต้องมองว่าการทำบ้านนกทำเลสำคัญที่สุด นะครับถ้าทำแล้วไม่มีนกมันก็ไม่ได้นก
อืม
เพราะฉะนั้นต้องต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่ามีนก
ค่ะ
และมีนกเนี่ยผมเชื่อว่าทุกที่ทำได้
อืม
แล้วใช้วิทยาศาสตร์คุณประสบความสำเร็จได้
ค่ะ
นะครับ
ก็อยู่ที่ทำเล
ครับและคราวนี้
นอก
ทำเลนั้นควรจะเป็นทำเลแบบ
ที่มีนกไง
เออถ้าเออใช่ฮะ
อืม <laughs> นอกนอกเหนือจาก <laughs> ถ้าพ้นเขตปากพนังไปแต่ยังอยู่ในเขต
เออก็ทำเลที่มีนกนะเนอะ
ตอนนี้ในประเทศไทยเรามีนกเกือบทุกจังหวัดนะครับ
นครศรีธรรมราชมีไหมคะ
นกนางแอ่นเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับเชียงรายยังมีเลยครับเชียงรายเชียงใหม่อีสานมีทุกจังหวัดแล้วครับ
แล้วนก แล้วมันก็ทำรังแบบเดียวกันนี่แหละ
ครับแนวแม่น้ำโขงแนวแม่น้ำเจ้าพระยาปิงวังยมน่านมีหมดครับ
อืม
เออพี่
นกจะไปตามสายน้ำครับ
พี่กมลศักดิ์เคยไปที่อื่นดูแล้วแบบรู้สึกเสียดายไหมโอ้โหแหมเราอยากจะมาทำที่นี่จังเลยมีไหม เห็นความหนาแน่นของนก
เมื่อก่อน เมื่อก่อนผมไปทำให้ที่อุดรในช่วงระยะเวลาแค่สี่ปีเขาสามารถเก็บผลผลิตได้ปีละล้านห้า
โอ
อืม้
นะครับซึ่งไม่ต้องทำอะไรเลยเป็นเป็นอาชีพที่สบายมาก
ค่ะ
แต่ด้วยวิกฤตของภูภูมิอากาศที่มันมันหนาวจัดเร็วจัดอะไรจัดร้อนจัดเนี่ย
โอ้มาอยู่ไม่ได้
เมื่อเมื่อตอนปลายเดือนมกราปีปีที่ผ่านมาเนี่ยปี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 นี้ปี
ปีปีห้าแปด
ต้นปีเนี่ย
ห้าเก้า
ปีห้า
นะคะ
เนี่ยปี
เก้าเนี่ย
ที่มันหนาวจัดกรุงเทพเก้าองศานั่นแหละ
เออเออใช่
นกอีสานตายเป็นแสนตัว
โอ
อืม
นะครับ
้
เพราะภูมิอากาศมันไม่ให้ที่จะให้นกมันสามารถดำรงชีวิตได้แบบนั้น
แล้วมันควบคุมควบคุมอุณหภูมิลำบากเลยใช่ไหมเพราะภายนอก
ไม่ไม่ได้ครับใช่มันมันทำได้ยากครับ
มันแปรปรวน
เออแต่แบบนี้ไม่ไม่ไม่เกิดที่ภาคใต้แน่
ไม่เกิดภาคใต้ครับ
อ๋อเออ
อืม
นะครับ
ใช่ฉะนั้นเนี่ยทำเลสำคัญที่สุด
ทำเลสำคัญที่สุดครับ
อืม
วันนี้ได้ความรู้มากเลยแหละครับ ใครอยากได้ความรู้เพิ่มเติมก็ปรึกษาพี่กมลศักดิ์ได้เลยครับ เนี่ย